คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่สตังให้คุณสุชาดาให้คุณสกุลรัตน์ให้คุณวีรนุชอุตริทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการเปิดตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไป หนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์ศรัทธาของคุณหทัยรัตน์แป้นไทย ศรัทธาของคุณพัชรินทร์เลอกิจกุล ศรัทธาของคุณธนบุญสิริพลทองเป็นเจ้าภาพครับ จากนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะ ต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
มีใครไม่เข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปหยิบไม้กวาดสักอันหนึ่งฮะ อ้าวจริงๆครับ มันอ่อนไปหมดนะฮะมันอันนี้แข็งอันนี้อ่อนมันกวาดได้แช่มช้อยดีนะฮะ กวาดอย่างน่ารักน่าดูอย่างอ่อนน้อม แต่ถ้ากวาดด้วยโทสะเป็นไงฮะควรไหมถ้าโทสะเนี่ยกวาดอย่างควรไหมฮะ โอ้โหดูไม่จืดเลยนะฮะเค็มเลย เนี่ยความเปรียบเทียบ ฉะนั้นความปรากฏถึงเหมาะควรแก่การทำที่เป็นกุศลเนี่ย กุศลเป็นไงครับ ดีงาม มาดูแล้วเจริญตา เห็นก็มีความสุขทางตานะ ได้ยินก็มีความสุขทางหูนะ นะปรากฏแล้วมันเหมาะมันควรต่ออารมณ์ที่เป็นกุศล นั่นแหละครับ นะกัมมัญญตากัมมะนี่ก็คือการกระทำนะฮะ นะการกระทำที่เหมาะที่ควรที่อ่อนโยนที่ดูงามนะเรียกว่ากัมมัญญตาครับ นะฮะ อ้าวตกลงลักขณาที่จตุกะของ กัมมัญญตา นะฮะ และก็จิตตกัมมัญญตากายกัมมัญญตา ประการที่แรกการที่หนึ่งคือกายจิตตา นะกายจิตตากัมมัญญภาวะรูปสมลักขณา จดไหวไหมเนี่ยเยอะเลยนะ จดไม่ไหวก็ดูไว้ ไปเปิดในปริเฉทที่สองมีครับ มีการทำให้เจตสิกทำให้จิตสงบจากความไม่ควรแก่การงาน กวาดไปมันก็ด่าไปกวาดไปก็ด่าไปมันไม่ควรต่อการงานเลย และกวาดก็ไม่มีความนอบน้อมเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนะฮะ มันจะโดนใครก็จ้างฝุ่นมันจะไปขึ้นจมูกใครใครอยู่ปลายไม้กวาดก็ช่างไปอะไรขอให้ข้าได้กวาดกันเลยกันควรไหมอย่างเงี้ย ไม่ควรหรอกครับ นะ ไม่เป็นกุศลด้วยมันเป็นอกุศล กายจิตตากัมมัญญภาวะนิมัทนะรสา มีการทำลายความไม่ควรแก่การงานของจิตและเจตสิกนี่งาน <laughs> งานของกายกัมมัญญตางานของจิตตกัมมัญญตาเป็นไง นะฮะไปทำลายความไม่ควร แก่การงานของจิตและเจตสิก อ้าวตกลง นี่คือลักขณาที่จตุกะ นะลักขณาที่จตุกะของ กายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตาประการที่สามครับ ประการที่สามคือ กายจิตตานังอารัมมณกรณะสัมปติปัจจุปทานา มีการ ทำให้เจตสิกทำให้จิตมีอารมณ์สมควรแก่การงาน มีอารมณ์สมควรแก่การงานนั่นก็คือทั้งจิตและเจตสิกจะสำรวมในอารมณ์ให้เป็นไปในทางกุศล สำรวมเมื่อประสบอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ของอกุศลก็สำรวมให้เป็นกุศลซะ เขาด่ามาเราก็ไหว้เขา สาธุ แทนที่จะด่าไปไหว้ ไหว้ใครครับ ไหว้พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เราโกรธไง แลมันเห็นเราไหว้มันดีใจให้กูด่ามันสองคำมันไหว้กูยังก็ฝักถั่วเลย <laughs> ได้เปล่าเราไหว้ธรรมะใช่ไหม ไหว้พระพุทธเจ้าแท้จริงคือเกิดมาจาก งานของกรรมัญญตา รวม อารมณ์ที่ไม่ดีทำให้เป็นอารมณ์ที่ดีซะ นั่นคือเป็นความเป็นงานนะเป็นงาน นะฮะ เป็นผลปรากฏด้วยเป็นงานด้วยประการที่ สี่กายจิตตปทัฏฐานามีจิตและเจตสิก เป็นเหตุใกล้ให้เกิดนะ เหตุใกล้ให้เกิดก็อาศัยเหตุใกล้คือจิตและเจตสิกละเกิดนะ นี่คือ ความปรากฏทางจิตใจที่มีความควรต่อการงานที่เป็นกุศล อีกนิดนึงฮะพูดแล้วมันติดใจ ภาวะของจิตที่ควรต่อการงานที่เป็นกุศลเนี่ย เห็นแล้วมันอยากทำไม่ขี้เกียจหรอกครับ เห็นแล้วอยากทำอยากกวาดอยากถู อย่างเมื่อวานทราบว่า เจ้าหน้าที่ไม่ไหวแล้ว มีผู้มีจิตศรัทธา มาทำความสะอาด นะฮะ และผมก็เชื่อคนที่ทำความสะอาดจะรู้ด้วยตัวเองเลยครับว่ามันอยากจะกวาดมันอยากจะเช็ดมันอยากจะถูเพราะรู้ว่านี่คือเป็นสถานที่เรียนธรรมะปฏิบัติธรรมะ มันไม่มีความรังเกียจไม่มีความ ท้อถอยแล้วครับ มันเกิดความรู้สึก พูดอย่างเราก็ว่ามันเกิดความฮึกเหิมในการทำกุศล ทำแล้วไม่เมื่อยไม่เหนื่อยมันมีกำลังใจต่อการจะทำ ไม่เชื่อมาทดลองสิครับวันศุกร์หน้าก็ได้ <laughs> เอาจริงๆนะครับไม่ลองก็รู้ไหมฮะ ไม่ลองก็ไม่รู้ มาลองดูสิครับท่านจะเห็นว่าจริงนะยิ่งกวาดไปยิ่งถูไปและอานิสงส์การกวาดการถูเนี่ยคือเป็นผู้ที่ทำให้มีปัญญามากนะครับ นั่นใครต้องการมีปัญญามากวันศุกร์หน้า
ฝาดลานวัดได้ไหม
<laughs> มาทำซะ นะ
ฝาดลานวัด
ลานวัดก็ได้ นะ
ผมเคยไปฝาดที่วัด วัดลานกลางเนี่ย
ดีครับ เนี่ย ถูกต้องฮะ ลานวัดลานวิหารลานเจดีย์ลานโพนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของทว่าโดยศึกษาแล้วนะ ศึกษาในอรรถกถาฎีกาอาจารย์เนี่ยพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมะเนี่ย แต่ฮะ กิจของท่านนะฮะเช้าขึ้นมาเนี่ยกวาด โบสถ์กวาดวิหารกวาดลานเจดีย์ นะแล้วถึงจะ ไปออกไปบิณฑบาต หรือถ้าไม่ได้บิณฑบาตโบสถ์หารเจดีย์เสร็จสับแล้วท่านจะปฏิบัติธรรมะเอาปฏิบัติธรรมะเอาไว้ทีหลังกวาดโบสถ์หารลานเจดีย์เพราะถือว่าการโบสถ์ กวาดโบสถ์กวาดหารกวาดวิหารกวาดลานเจดีย์เนี่ย เป็นการเหมือนกับแสดงความเคารพพระพุทธเจ้า เหมือนการแสดงเคารพพระพุทธเจ้า อันนี้ยกย่องเขาหน่อยดีไหมฮะเพราะเขาทำความดี ค่ะผมทราบและก็ไปเห็นก็ตามมาก็คือที่พม่า ที่พม่าครับ วันโกนนะฮะ เขาจะถือไม้กวาดกันมาที่ลานเจดีย์ครับ ทุกวัดทุกแห่งเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะที่ชเวดากองนะทราบมานะอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้น เขากวาดโบสถ์กวาดลานโบสถ์ลานวิหารลานเจดีย์ วันโกนครับ วันพระเนี่ยเป็นวันสะอาด วันโกนเนี่ยเป็นวันที่ทำความสะอาด เมืองไทยเรา ไม่ว่าง นะฮะแต่ของเขานี่ว่าง เพราะเขา วาง ถ้าไม่วางก็ ไม่ว่างต้องวางจึงจะว่าง งั้นเราเอาทำไมวันศุกร์เราวางมากวาดกันให้ลื่น <laughs> หรือไม่ก็มีการนัดกันก็ได้ อยู่ใกล้วัดไหนก็มีกลุ่ม พอถึงวันโกนก็ไปทำความสะอาด นะลานโบสถ์ลานวิหารลานเจดีย์เนี่ยฮะ นะไปทำความสะอาด บุญนะครับ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาด้วย อันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆแต่ให้เราเข้าใจว่ามันมาจากมีกัมมัญญตา มีกัมมัญญตาเจตสิกประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตคิดอะไรมันเกิดควรต่อการงานไปหมด คิดแต่เรื่องที่บุญคิดแต่เรื่องต่อกุศลทำแต่เรื่องบุญทำแต่เรื่องกุศลนี่คือ กัมมัญญตาครับ นะให้เข้าใจนะฮะ อ้าวผ่านแล้วนะครับเรื่องของ นามธรรม ที่ประกอบกับจิตใจนะครับในส่วนที่อยากจะให้ เราได้เข้าใจไว้ถึงความละเอียดละออที่ปรากฏขึ้นกับจิตใจและเราไม่เคยว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าชื่อว่าอะไร มีลักษณะแก่ตนเองมันอยากจะกวาดมันอยากจะเช็ดอยากจะถู แต่ไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกตัวนี้มันชื่ออะไร ความรู้สึกสงบนี่รู้จักชื่ออะไรนะฮะ ความสงบแห่งจิตความสงบกายวาจาใจเนี่ย อันนี้มีอยู่ด้วยกันทุกคนนะเขาชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ปัสสัทธิแหมเสียงแว่วๆมา ไม่ค่อยดังเหมือนนินทาคน <laughs> เรียกรวมเลยความสงบนั่นเป็นเรื่องของปัสสัทธิทั้งกายปัสสัทธิและจิตตปัสสัทธิใช่ไหมฮะ นะความเบา ความปลอดโปร่ง นั่นเป็นงานของลหุตา แล้วก็ความรู้สึก อ่อนโยน กวาดก็ไม่ใช่ มันรู้สึกอยากจะอ่อนโยนอยากจะกวาดมีความนอบน้อม นั่นคือ มุทุตาใช่ไหม เป็นเจตสิกที่ผมบอกใครน่าจะชื่อมุทุตาเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ความอ่อนโยนนะใครชื่อมุทุตาไม่รู้จักอ่อนโยนก็เปลี่ยนชื่อใหม่เลย <laughs> เป็นมานะ <laughs> ความกระด้าง นะ อามุทุตาแล้วก็มีความอะไรต่อครับ นะ กัมมัญญตานะควรแก่การงานที่เป็นกุศล ฉะนั้นคนที่ใฝ่ต่อการทำงานที่เป็นกุศลใฝ่ต่อการพูดในทางกุศลใฝ่ต่อความคิดในทางกุศลนี่มาจากกัมมัญญตานะฮะ มาจากกัมมัญญตานะครับนั่นเมื่อไรกัมมัญญตาประกอบกับจิตและเจตสิกเมื่อไรเนี่ย ใฝ่ต่อทางกุศล เพราะใจมันควรแก่การกุศล เรื่องอกุศลไม่เอาไม่ชอบแต่มาทางนี้ชอบ เนี่ยนะครับ ตกลงนะครับจะทำให้เรามีการพัฒนาจิตใจดีขึ้นเมื่อรู้ว่าอันนี้เป็นสภาวะของกัมมัญญตา การงานที่เป็นกุศลนะครับต่อไปครับ กายปาคุญญตา นาปาคุญญตาก็ เป็นส่วนของเจตสิกที่ประกอบกับจิต ปรุงแต่งจิตทำให้จิตมีความรู้สึกคล่องแคล่ว นะใครรู้สึกมันเมื่อยมัน ไม่ค่อยจะคล่องแคล่ว นั่นแสดงว่าไม่มีกายปาคุญญตาไม่มีจิตตปาคุญญตาประกอบ เนี่ยเวลาเราเรียนรูปปรมัตถ์อีกหน่อยถึงข้างหน้าเราจะพบอีกอย่างนะครับความคล่องแคล่วความอ่อนความควรเนี่ย มัน มีรูป ที่ทำให้เกิดความคล่องแคล่วความอ่อนความควรพอมาเรียนเรื่องเจตสิกก็มีเจตสิกทำให้เกิดความคล่องแคล่วความอ่อนความควรครับ นั่นคือปาคุญญตา กายปาคุญญตา อันนี้เป็นงานของเจตสิก ไปทำให้เจตสิกประกอบกับจิตนั้นมีความคล่องแคล่วในอารมณ์ที่เป็นกุศล จิตตปาคุญญตาไปทำให้จิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้นมีความคล่องแคล่วในการงานอันเป็นกุศล งานชื่อว่างานกุศลแล้ว ทำได้คล่องแคล่ว ทำได้คล่องแคล่ว แม่นึกถึงสุภาพสตรีท่านหนึ่ง มาเล่าให้ฟัง รู้สึกผมจะไปที่วัดชื่อวัดหนึ่งนะฮะ ชื่อแล้วท่านจะตกใจฟังชื่อวัดโกโรโกโส เคยได้ยินไหมฮะ อ๋อแสดงว่าไม่ทันสมัยนะฮะ ใครไม่รู้จักวัดโกโรโกโสไม่ทันสมัย เพราะวัดนี้เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชื่อดีนะฮะ โฆษณาชื่อวัดให้ วัดนี้เป็นคนจีน4 คนมาสร้าง นะนายโกคนหนึ่ง นะนายโลนายโกนายโลโกโล สองคนโกโลกับโกโสสองคนไม่ใช่4 คน เป็นชาวจีน2 คน เราเรียกคนจีนว่าอาโกอาโกใช่ไหม นั่นคือโกโรคนหนึ่งโกโสคนหนึ่งสองโกเนี่ยมาสร้างวัดนี้ โกโลโกโส วัดนี้ มีการบรรยายธัมมะตอนนี้ไม่ทราบว่าบรรยายหรือเปล่า เขาก็เชิญผมไปบรรยาย รู้สึกว่าจะเป็นทุกวันพระ นะฮะไป อยุธยาเนี่ยนะครับ <laughs> อยุธยา เลยบางปะหันไปหน่อย อ้าวไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่เลยบางปะหัน นะผมจะพูดที่บางปะหันมาเลยไปแล้วนะฮะ จังหวัดอยุธยาเนี่ยครับอยู่ทางขวามือถนนสายเอเชียนะฮะ อาจจะมีป้ายบอกป้ายนิดหนึ่งสมกับโกโลโกโสจริงๆนะไม่ได้ทำให้ป้ายใหญ่โตละโหฬารเลยนะฮะ นะอาภัพจริงๆโกโลโกโสเนี่ย นะฮะ ก็ไปอาจารย์ขา แปลกใจ สามีหนู เวลาหนูแต่งตัวออกจากบ้านเนี่ย จิตใจแกไม่ค่อยดีหงุดหงิด แต่ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยดี พอแต่งตัวออกจากบ้านแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกใจสามีเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าเนี่ย ผมรู้เลยเนี่ย รู้ไง <laughs> ผมรู้เลยนะที่ผมไม่เคยเจอสามีคุณนะแต่ผมรู้เนี่ยว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า หมายความว่าไงครับ อยู่ที่บ้านน่ะงานไงเขาช่าง ขี้เกียจแต่งตัว อยู่ที่บ้านน่ะ พอมาวัดปุ๊บแล้วขยันแต่งตัวแหมแต่งหน้าเช้งเลยนะฮะ สามีเขาก็ชักขุนเลยครับ ขุนนะฮะ แล้วผมรู้เลยว่า ผมบอกเนี่ยสำหรับที่บ้านคุณนะคุณไม่ทำปลาเนตเหมือนใส่ปิ่นโตมาหรอก รู้ดีนะครับอ้าวรู้ดี ผู้ชายอ่ะเขาต้องการเลยฮะความสวยความงามความสะอาดความน่ารักต้องมีพร้อมนะฮะ แต่ปรากฏว่าไอ้ความสวยความงามความน่ารักเนี่ยมันมีตอนไหนฮะ ตอนจะเข้าวัด ที่ตอนอยู่บ้านยังไงก็ช่างปะไรจริงไหมเขาบอกจริงไม่เคยสนใจเลยไงเดี๋ยวเขาก็หากินได้แน่เห็นไหม อีกเขาก็หากินเองได้ ส่วนน่ะปิ่นโตเชงแวบเลย จัดอย่างดีแต่งตัวเป็นครับแจ๋วอย่างดีเลยผมบอกเนี่ยฝนตกไม่ทั่วฟ้า นะฝนตกไม่ทั่วฟ้าก็หมายความว่า มาวัดทำอย่างนึงอยู่ที่บ้านทำอีกอย่าง มาจากอะไรครับท่านทั้งหลายครับ อยู่บ้านแล้วขี้เกียจแต่งตัว อยู่บ้านแล้วขี้เกียจทำกับข้าว อยู่บ้านแล้วขี้เกียจแม้แต่น้ำพริกขี้เกียจจะปาดให้มันเลยดูสวยน่างามไม่หรอกปล่อยเปลอะเลอะเทอะเต็มปากถ้วยน้ำพริกนี่แหละ จิ้มเปลอะไว้อย่างไรเลิกจิ้มแล้วก็ปล่อย <laughs> แล้วมันน่าจิ้มต่อไปไหมแล้ว <laughs> ส่วนที่ทำเป็นโตใส่มาเป็นไงครับ แล้วทำไมขยันทำด้วยความคล่องแคล่วนะฮะ นี่ครับ ภาวะของจิตเวลาอยู่บ้านนะไม่ประกอบปรุงแต่งด้วย ปาคุณยตาเข้าใจไหมครับ เวลาจะเข้าวัดแล้วเกิดมีจิตใจมีอารมณ์เป็นกุศลเข้ามา ไม่ได้ไปวัดทันทีต้องแต่งตัวให้สวยใช่ไหมทำความสะอาดให้ดีสามีก็หน้างอมเวลาอยู่บ้านนะมึงไม่แต่งตัวอย่างนี้เลยวะ เวลาจะไปวัดแหมมันเช้งนะแต่งตัวดีทุกอย่างเหตุนะครับ เข้าวัด มีปาคุณยตา รู้สึกมันคล่องแคล่วไม่ขี้เกียจจัดถูวัดอย่างดีนะครับ นั่นปาคุณยตานะครับ อารมณ์ที่เป็นกุศลเกิดมันก็มีปาคุณยตา อารมณ์ที่ไม่เป็นกุศลอยู่บ้าน ก็มันก็ไม่มีปาคุณยตา ความคล่องแคล่วในการทำการงานมันอยู่ที่จิตเป็นกุศลนะฮะ ถ้าจิตเป็นอกุศลแล้วมันก็ขี้เกียจไปหมดเลย เพราะฉะนั้น เราต้องนึกถึงภาวะที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตทำให้จิตมีความคล่องแคล่วพูดถึงกุศลแล้วก็แหมมันเกิดความกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้นขึ้นมาทันที กายจะแต่งนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนไหมผ้าสีนี้ไม่เหมาะต้องเปลี่ยนไหม นั่นคือความคล่องแคล่วในอารมณ์ที่เป็นกุศลครับ ไม่ใช่ไปรักหลวงพ่อหลวงพี่หลวงนานะเปล่าครับเขาปิดเป็นกุศล เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์องค์เณรนะครับ แต่เขามีความรู้สึกว่าถ้าเข้าวัดแล้วจะต้องพิถีพิถันไปหมดเลย ฉะนั้นอารมณ์ที่เป็นความ อารมณ์ที่เป็นกุศลแล้วเมื่อเกิดความรู้สึกเบารู้สึกอ่อนรู้สึกควรรู้สึกมันคล่องแคล่ว หยิบจับอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันไม่อืดอาดมันมีความกระตือรือร้นนะ แม้ความกระตือรือร้นในการทำบุญทำกุศลก็ไม่ก็มีเหตุนะครับ แต่ความกระตือรือร้นที่เป็นกุศลมันเป็นผลใช่ไหม ผลอันเนื่องมาจากเหตุ มีอะไร ปาคุณยตา นะ ปาคุณยตา ใจเป็นต้นเหตุนะ ใจเนี่ยเป็นต้นเหตุของวาจาใจนี่เป็นต้นเหตุของ ของ นะฮะของกาย กายก็นี่เขาว่าจิตเป็นผู้สั่ง นะกายเนี่ยจิตใจเป็นผู้สั่ง วาจาก็จิตใจเป็นผู้สั่งทั้งกายทั้งวาจาจึงเป็นหน้าต่างของหัวใจ แสดงอากัปกิริยาออกมานะแสดงว่าจิตใจเป็นไง พูดออกมาแล้วแสดงว่าจิตใจเป็นไงมันบ่งบอก มันบ่งบอก แล้วทั้งกายทั้งวาจาเนี่ยมันมีกิริยาอาการเป็นไปในทางกุศล มันควรแก่การงานที่เป็นกุศลมันควรแก่ ว่าหรือขึ้นอยู่กุศลมันเกิดความคล่องแคล่วไม่อืดอาดนั่นเป็นลักษณะของปาคุญญตา กายปาคุญญตาเป็นเจตสิกประกอบกับ จิตปรุงแต่งจิตนะให้เกิดความรู้สึกคล่องแคล่วในอารมณ์ที่เป็นกุศล ไม่ต้องแปลกใจ เวลาพูดถึงไปทำบุญทำกุศลแล้วมันรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกเบารู้สึกอ่อนรู้สึกคุณรู้สึกมันคล่องแคล่ว แม้แต่ความเช็ดถูเคยขี้เกียจเช็ดขี้เกียจถูพอพูดถึงจะไปวัดขึ้นมาเช็ดแล้วเช็ดอีกถูแล้วที่ไม่เกิดความรู้สึกไม่ขี้เกียจนะครับ นั่นคือเป็นเรื่องของ ปาคุญญตาเจตสิกนะครับ คงเราต้องพิถีพิถันคิดพิจารณาหาชื่อกันเยอะนะครับเพราะความปรากฏมันมีแต่ไม่รู้มันชื่ออะไร แต่ส่วนมากเลยผมจะพูดรวมนะฮะความสงบความอวนความเบาความควรความเบาความคล่องแคล่วความซื่อตรงเนี่ยมันมาจากกลุ่มเจตสิกของสาธารณะ นะโสภณะสาธารณะครับ อ้าวตกลงครับเรามาดูภาวะของ สห จิตใจที่มีความคล่องแคล่วอันประกอบไปด้วยจิตและเจตสิก นะ กายปาคุญญตาเจตสิกก็ทำให้จิต
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ คืนนี้เวลาหมดนะ หมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์ศรัทธาของคุณหทัยรัตน์เป็นไทยศรัทธาของคุณพัชรินทร์เลอกิจกุลและศรัทธาของคุณธนบุญสิริโพนทองรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณแม่สตังคุณสุชาดาคุณสกุลรัตน์คุณวีรนุชอุตริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง